สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบรรณาเช่นเคยครับเพื่อนๆครับในที่สุดคันนี้ราคามาแล้วครับนี่คือเจ้า Toyota Revo ตอนเดียวและเป็นห้องเย็นครับเพื่อนๆครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะเพื่อนนะตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากเลขมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลถือว่าใช้น้อยนะแล้วที่สำคัญมันเป็นรถตู้เย็นครับเพื่อนๆครับระบบไฟต่างๆอุปกรณ์ต่างๆครบเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันคุ้มขนาดไหนราคาแจ้งไปเลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโทรมาได้เลยครับผม สวยมากอ่ะไปดูในส่วนของโครงสร้าง ไม่มีขยับเลยนะ นี่ใสๆแบบนี้เลยเพื่อนๆดูคานเดิมๆนะครับ ดูคานเดิมๆนะครับไอ้นิดนี่เห็นไหมอันนี้ผมสตาร์ทไว้ผมลืมปิดอ่าได้ สวยนะครับสวยสวยสวย นี่ เพจใสๆ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่มีความต้องการสูงมากๆในส่วนของรถ cargo box ติดแอร์นะเพื่อนนะคือตู้เย็นนั่นเองนะครับไป ผมพาไปดูในส่วนของ เลขไมล์ก่อนเพื่อนๆเลขไมล์ก่อนถือโอกาส บอกกล่าวเพื่อนๆไปเลยนะครับในที่สุดราคามาแล้วรอนานพอสมควรเนาะ นี่กุญแจได้มาสองชุดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับใครที่สนใจ ซื้อไปใช้งานต่อเนี่ยระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกตินะนี่คือตัวควบคุมตัวอุณหภูมิแอร์ด้านหลังนะเพื่อนนะ คันนี้เป็นปีสิบเก้าแล้วนะครับเกียร์เดินหน้าหก speed นะ ส่วนหน้าตัวเครื่องเสียงก็เป็นสองดินนะครับเพื่อน เบาะเป็นเบาะหนังของแท้โรงงานนะเบาะหนังนะครับแยกซ้ายขวาหกสิบ สี่สิบ และที่สำคัญเพื่อน นี่กล่องควบคุม เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูก่อนนะ แวบนะเพื่อน นี่ กล่องควบคุมอยู่ด้านหลังคนขับนะนี่ แผงควบคุมห้องเย็นนะเพื่อนอยู่ตรงด้านหลังนะครับ ติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ตัวรถแม่แรงอยู่นะครับ อ่าไล่ไปทีละ step นะคันนี้ผมจะเน้นหน่อยเพราะว่ามันนานๆมาทีนึงนะครับแล้วราคาไม่ถือว่า แรงจนเกินไปนะครับก็ถือว่าลูกค้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ เนี่ยสวยมากรถ สภาพเดิมสุดๆส่วนปลั๊กตัวสามเฟสก็อยู่ด้านข้างคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับตัวเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ ผมเปิดแอร์ไว้เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลัง สวยมาก คันนี้เสริมแหนบลงเล่มเรียบร้อยนะเพื่อนนะ นี่เสริมแหนบลงเล่มเรียบร้อยล้อเป็นล้อผ่าเรียบร้อย มิชลินปียี่สิบสามนะครับ คู่หลังนะ มิชลินปียี่สิบสามเป็นล้อผ่า ก็คือล้อบรรทุกหนักได้เลยสองสองห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบห้า นั้นเพื่อนนะ ปียี่สิบสามโคตรคุ้ม แบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าก็จะลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกมันจะเป็นสีขาวนะเพื่อนนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปทำโลโก้ตัวเองได้ สวยมากครับยางลงอะไรอยู่ครบนะ นี่ อยู่ครบครับช่วงล่างสวยมาก ฮะมาดูด้านใน นี่โหเย็นมาก ว้าว นี่เพื่อน เดิมๆนะครับเดิมๆเดิมจริง นี่ดูเลย ว้าวเย็นเลย เย็นจัด นี่ผมตั้งลบยี่สิบไว้ได้ไว้ สวยมากเพื่อนเพื่อเอ่อพื้นนะครับเป็น เหล็กตีนไก่นะซึ่งผมบอกเลยว่าทนทานและไม่เป็นสนิมนะ ความเหนียวยกให้เขาเลย นี่ตัวแอร์ทำงานปกตินะครับเนี่ย เย็นมาก นี่คือความคุ้มนะครับที่เพื่อนๆจะซื้อต่อเฉพาะทำตู้นี่ก็ กี่แสนแล้วเพื่อนๆ เกือบสองแสนนะ ตัวกระบะลอยนี่ครับ นี่ สวยมาก แทบจะต้องไม่ไม่ต้องปรับสภาพเลยก็มีแค่ประตูหน้าขวานะที่มีรอยบุบอันนั้นผมจะตัดปรับสภาพสีให้นะเพื่อนนะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านนี้นะครับ นี่สวยๆ เอให้ดูรายละเอียดหน่อย เผื่อเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้ไปใช้งานนะครับ ไปต่อกิจการได้เลยนี่ เอา นี่สวยๆอ่ะนี่ ปีสิบเก้า สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบลำดับที่หนึ่ง ไม่ต้องคุยเยอะครับรถที่นี่สวยจริง เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์สายนี่ ตัว ปลั๊กจัมป์แอร์เฟสนะครับก็คือสามารถจำได้เลยเพื่อนนี่อยู่ด้านหลังเครื่องมือตัวรถอยู่นี้ คุ้มผมบอกเลยว่าคุ้มใครเอาไปเนี่ยคุ้มแน่นอน คุ้มแน่นอน นี่สวยๆเลย เอาไปใช้ครับเพื่อนๆคันนี้อย่ารีรอใครอยากได้ตรงสเปคที่อยากได้อยู่ รีบเอาไปใช้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคานี้บอกได้เลยซื้อสดไม่มีแหวตสักบาท เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นโอเคนี่แหละคืออีกหนึ่งคันที่อยากให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานนะครับในส่วนของรถ ตู้เย็นนั่นเอง cargo box นะโอเคใครสนใจก็ทักมาในส่วนของเบอร์เบอร์โทรศัพท์ผมก็อยู่ได้คลิปใต้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดลิงก์ไลน์เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้โอเคสำหรับ เจ้าตัวรถตู้ box cargo box นะครับ เป็นตู้เย็น รีโวไปแล้ว สวัสดีครับ